ครับวันนี้ก็มาอยู่ ทำไฟนะครับ นี่เป็นปลั๊กพนานะครับผม นะครับ เวลาเราใช้หรือว่าเรา ต่อนะครับง่ายๆครับ มันจะมี L ครับก็คือตัวที่มีไฟนะครับ ก็คือสาย สีน้ำตาลนะครับ ส่วน N ก็คือ สายสี ฟ้านะครับผม เวลาใส่ก็ไม่ยากครับ มันจะมีตัวนี้ก็จะมี ขนาดให้ตัดด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับรูนี้ใส่ได้ 1.5 ถึงเบอร์ 4 เลยนะครับรูนี้นะครับ นี่เราใช้เบอร์ 2 ครับเป็นปลั๊กทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นน้ำอุ่นก็จะเป็นพวกเบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับผม นะครับ วิธีใส่ก็เราก็วัดขนาดนี้ครับให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ หรือให้เป๊ะเลยก็ได้ครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ล้นออกมานะครับ เวลาเราทำต่อเพิ่มเติมหรือว่าอะไรเงี้ย จะได้ไม่ช็อตเรานะครับ ไม่เป็นอันตราย เราใส่จาก L ก่อนเลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับมันก็จะล็อกเลยนะครับข้อดีนะครับ ถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นแบบไขน็อตเอานะครับ มีสิทธิ์จะหลุดได้นะครับนี่ก็จะแน่นเลยครับ นะครับอันนี้ L นะครับ อันนี้ L เดี๋ยวก็อันนี้ N นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มอีกรูนะครับไว้ต่อพ่วงออกไปนะครับ ผม ตรงกลางนี่จะเป็นสายดินนะครับ ทีนี้เราต่อผิดหรือว่าสายมัน ตำแหน่งกันเราก็สามารถออกได้ครับมันจะมีรูนะครับ ตรงนี้ แหย่เข้าไปเลยนะครับแหย่ ให้สุดนะครับแล้วก็ดึงเนี่ยครับ มันก็จะออกมาได้เลยนะครับเพราะบางคนไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าช่างเขาจะรู้แล้วนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้เราใส่บล็อกนะครับวิธีใส่บล็อกก็ไม่ยากครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีด้านของมันนะครับ คือภาษาอังกฤษให้มันตรงกันกับด้านบนนะครับนี่ครับ เราก็ใส่กดลงไปเลย นะครับแบบนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาออกก็ไม่ยากครับถ้าเราใส่ผิดแล้วนะครับ ผม แหย่เข้าไปตรงช่องว่าง นะตรงนี้ครับงัดขึ้นนิดนึงครับ นี่ครับงัดตรงนี้ นี่ครับเขาก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ ครับ ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ